ท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เรามาอยู่ที่วัด บางพรมอีกแล้วนะครับ ก็มาขอโชคให้กับท่านผู้ชมท่านรอบที่แล้วรอบที่ผ่านมาเลขเข้าเนาะ เลขเข้าที่ ขันน้ำมนต์ไม่รู้ว่าวันนี้ทำหรือยังไม่รู้ เนาะ
ขันน้ำมนต์หรือยัง
โอ้ยวันนี้เขาปิดแล้วเหรอ
สามงวดแล้วหลวงพี่หลวงพ่อ
หลวงพ่อมาถามว่าจะดูขันน้ำมนต์ รอบที่แล้วก็เข้านะ นะครับท่านผู้ชมรอบแรกแล้วเข้าเก้าสิบใช่ไหมพี่ เก้าสิบเนาะ แล้วรอบที่นี้มาเป็น สามสิบรอบแรก ศูนย์เก้ามาเก้าสามศูนย์ แล้วรอบต่อไปไปดูกันเนาะวันนี้มาให้เร็วๆมาก่อน มาก่อนเวลานะครับ เลยจะลองไปขอโชค สาธุสาธุ นี่เป็นแม่ตะเคียนเนอะท่านผู้ชม สาธุ ไปดู ขันน้ำมนต์นะครับ สาธุสาธุ
หลวงปู่บางพรม องค์นี้องค์จริงเลยโดนอุ้มไว้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเลยนะครับ
อ๋อหลงหลงหลงหลวงพ่อมาเปิดไฟนะ เรามาเลยนะครับ
ท่านผู้ชมตอนนี้จะพามาดูขันน้ำมนต์ นะครับ สาธุ
เรา
อุ้ย
เราเข้า สาม
โอเค สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เรา แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สาว
วันลี
พี่สาววันลี
และพี่สาวต้นประดู่
กับพี่สาวต้นประดู่ครับ
และญาติของข้าพเจ้า
เจ้ากรรม
เจ้ากรรมนายเวร
และเทวดาประจำ
ตัวของข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญสาธุ
คือการ ถวายถวายถวาย มาจับกันต่อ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  อันนี้ก็เป็นของพี่วรังคนางเนาะ
ใช่ครับก็
ของพี่วรังคนางนะครับ
เอ็ดอ่ะ
และโยมปัจจัยทุกโยม
เอาใส่ตู้เลยครับ
เลย สาธุ
เดี๋ยวเราจะสร้างพระพุทธากันเนาะ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกเนาะมีเลขบัญชีนะแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านอยากจะทำบุญกับเขาจะทำทำห้องน้ำ ที่วัด
ใครที่ไม่มาเองไม่ได้ก็
ใช่ทำบุญเลขบัญชีเนาะ จะเป็น
อิทังเม
อิทังเม
ยาตินัง
ยาตินัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหตุ
ยาตโย
ยาตโย
กุศล
ขอบุญกุศล
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้มาถวายสังฆทาน
ที่ได้มาถวายสังฆทานในครั้งนี้
ส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ฝากแม่ธรณี
ฝากแม่ธรณี ไปให้ประจักษ์
ให้พี่สาววัลลียากู
ให้กับพี่สาววิทยากูพี่สาวต้นประดู่
แล้วก็พ่อมือแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราไป
แม่ตะเคียนต่างๆด้วย
ต่างๆทุกๆองค์ที่เราไปมา
ทั่วทิศที่เราไปมา ใช่ครับ สาธุ
ฝากแม่ธรณี
ฝากแม่ธรณี
ขอฝากแม่ธรณี สาธุ
จับกัน
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานัง
สาธุสาธุ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโย
ถ้าตอนนี้ดูหมดเลยนะ
สังฆังนะมามิ
ผมโยมรักของทั่วโลกกับธรรมะ
ยังเลยครับ
อ้าวท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมท่านเนี่ยมาส่องเลขขันน้ำมนต์ของวัดบางพรมนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเลขขันน้ำมนต์เนาะคือหลวงพ่อทำพิธีตั้งแต่เมื่อคืน ตีสี่เลยนะครับตีสี่แต่เมื่อคืนเลยนะครับ ก็จะเป็นเลขนี้เนาะเพื่อแบบว่าอยากให้ญาติโยมที่มาทำบุญอ่ะ เห็นเลขนี้แล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็จะเป็นเลขนี้ท่านผู้ชมลองดูนะ
เลขขันน้ำมนต์นะครับ ชัดเจนอยู่นะ
ชัดสิ เลขสามเลขเก้าเลขห้าเลขหกเลขแปดเนาะก็จะประมาณนี้งวดนี้เลขหวยออกเลยนะแปดแปดเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองกับศูนย์สามรอบต่อไปความน่ากลัวบอกว่าหลวงพ่อบอกเก้าห้าใช่ไหมเก้าห้าน่าจะหาซื้อยากนะเก้าห้านะท่านท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านเนาะก็ลองดูนะครับ อาจจะเป็นเลขนำโชคก็ได้เนาะเลขเก้าเก้าห้านะโอ้ยแต่แต่แปลกตรงนี้เป็นเลขเจ็ดเลยอะพี่นี่นี่มุมนี้เป็นเลขเจ็ดเลย เลขเก่าที่อยู่ในขันเนี่ยเป็นเลขมันเลขเจ็ดอยู่
อ๋อเนี่ยเหมือนกันก็คือเหมือนกันใกล้เคียง
ที่แรก
ที่ถ่ายที่แรก
อ๋ออ๋อที่เดียวกันเลย
หวยออกก็
ทำเลยใช่ไหมครับ
ก็โยมจะมาขอ
อ๋อเราเคยมาตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อจุดธูปหลายๆจุดอะที่หลวงพ่อจุดพวกอ่าของมีท้าวเวสสุวรรณมีเจ้าแม่ตะเคียนมีอะไรเงี้ย มีกระดานอยู่ เดี๋ยวเราไปดู งวดที่ห้าสิบ อุ้ยงวดที่ห้าสิบว่างวดอะไรที่ออกเก้าศูนย์ไง
ที่ออกที่ถ้าจะออกที่ออกที่ออกศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เออเดี๋ยวก็อันนี้
ใช่
อันนี้
เป็นห้าสิบสอง
อันนี้ห้าสิบเอ็ดท่านผู้ชมสามศูนย์นี่
ใช่งวดที่แล้วไงอันนี้
เออรอบที่ผ่านมา
งวดแล้ว ใช่
อันนี้ห้าสิบ
อันนี้ที่ห้าสิบ
ห้าสิบสองแล้วครับ
งวดต่อไปในงวดนี้งวดนี้
นี่งวดต่อไปท่านผู้ชมนี่อยู่ในขันน้ำมนต์นะ
ขันน้ำมนต์นี่
และด้านบนนะท่านผู้ชมถ้าถูกหวยนะอยากจะทำบุญกับหลวงพ่อ
อ๋อใช่
ที่วัดของวัดนะเป็นธนาคารวัดนะเลขนี้นะ
ใช่ ใช่ ก็ขึ้นมาก็จะเป็นชื่อวัดบางพรมเลยเพราะผมเพราะผมทำตอนน่ะทำโลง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 ศพแล้วก็เรียกนี้เลยใช่ทำบุญได้
ใช่ใช่ ก็เป็น เลข อ๋อ โอเคนะนี่นะ วัดบางพรมนะธนาคารไทยอ่าธนาคารเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพเนาะ นี่นะครับ ทำบุญได้นะใครอยากจะทำบุญก่อนก็ได้นะท่านผู้ชมนะ แลกกันเนาะเอาโชคเอาโชคมาแลกนะท่านผู้ชม
ใช่ ผมทำบุญก่อนทุกครั้งเลยเพราะว่าผมมาจะทำบุญลงศพก่อน
เออ โอเคนะ
ที่คนชอบดอกกุหลาบหลายร้อยช่อก็หมดไป
อ๋อ
ครับ สาธุไหว้พระก่อนเด้อ มาเอาตะเลขยังไม่ได้ไหว้พระอยู่สาธุ
มีเลขกล้วยนะพี่
เออ
ผมเลขกล้วยนะ ผมเห็น
มีเลขเหรอ
ไม่มีเลขอะไรก็คือ
หลวงพ่อผมส่องได้ไหมอ่ะ ที่กล้วยอะครับ
เห็นเลขกล้วย
เนาะอย่างน้อยก็เป็น
แนวทาง
แนวทางของของที่วัดเหมือนกันนะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นกล้วยที่ไหว้ที่นี่
หนึ่งสองแปดหนึ่งแปดเลย
นี่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้นี่ มีเลขเก้าเลขแปดด้วย อันนี้ขันก็มีนะเก้ากับแปดอะ นั่นไง
นี่เออ
แล้วแต่จะมองถ้ามองคนละด้านจะเป็นแปดเก้า
ใช่ไหมครับ
นี่ไง ถ้า
อ๋อ
อ๋
มองด้านนี้เป็นแปดเก้า
ถ้ามองฝั่งนู้น
อหกแปดแปดเก้า
อ๋อว่า ว่าแล้ววันงวดงวดที่ผ่านมา
โยมโยมถ่ายด้านนี้ดู
อืม
โยมถ่ายด้านนี้
งวดที่ผ่านมาเห็นแล้วเลขเลขแปดแปลกๆงวดที่แล้วจำได้ไหมแปดสามศูนย์อะเลขแปด
เออ จำได้ เออ
ถ้าโยมดูด้านนี้เราถ่ายใหม่
แปลก
อ๋อนี่ไงใช่ใช่ใช่
จะเป็นแปดเก้า
ๆสองมุมนี้จะเป็นอีกเลขนึงเหรอ
ก็เป็นแปดเก้าไง
ถ้ามองด้านนี้จะเป็น
จากหกแปดก็เป็นแปดเก้าไง
เออว่ะ เฮ้ยตรงกันนะกล้วยเมื่อกี้เห็นแปดเก้าเลย
เหรอ
เก้าแปดนี่เห็นเก้าแปดเนี่ย
อืม
เออนี่ ว่าแล้วงวด
เอาตัณหาเริ่ม
ตอนนี้คนมาทำบุญก็จะมาดูตะขันเลยนะหลวงพ่อตอนนี้
แต่ว่าพยายามไม่ให้คนที่อยู่ข้างล่างแนะนำเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าโยมข้างล่างแนะนำเขาโยมไม่ฟังพระแล้วโยมจะมา
จะมาดูตะเลขกันเลยทีนี้
ได้มาฟังหลวงพ่อก่อน
อ๋อเราก็ส่องเป็นแนวทาง
งั้นเคล็ดลับเลยนะใครมาวัดบางพรมก่อนจะเข้าโบสถ์มาดูที่เลขให้มาไหว้พระก่อนนะครับ
อืม
มาไปไหว้พระฟังธรรมฟัง
อุ้ย
ผมที่ชมสมบัติ
อ๋อ
<laughs> อันนี้ท่านผู้ชมเลขกล้วยนะมีเผื่อมีคนได้โชคกับเลขนะแต่เมื่อกี้ผมเห็นแปดเก้าจากกล้วยของหลวงพ่อเนาะ อุ้ย
แล้วเทให้ทุกท่านสมาธิว่า
นี่ท่านผู้ชม
แม่ที่นี่มีให้โชคนะ
หนึ่งแปด
ผมก็ได้มาสองใบผมก็
เออ
หนึ่งแปด
แปดสามศูนย์นั่นแหละ
เผื่อใครอยาก ได้โชคตรงนี้นะท่านผู้ชมเลขตรงนี้ก็มีนะ
เลขอะไร
หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดอ่ะ
ลูกไหนอ่ะ
ลูกในสุดเลย
เนี่ยเหรอ
สาธุ
แต่พุทธยันตีโชคลาภเมตตาค้าขายเนาะ
สาธุ โชคลาภค้าขายใครที่อยู่ในแนวค้าขาย
เออประกอบอาชีพอะไรได้
พอดีเลยท่านผู้ชมคู่กัน อุ้ยสวยเลย
กัน
ง่าย สวย เออนี่นะใครอยากจะได้นะมาที่นี่ทำบุญที่นี่กันจะมีได้โชคได้ลาภ เอาไปค้าขายโชคลาภวาสนาอาจจะมีเกิดขึ้นที่นี่ได้พีเอสไม่รู้เนี่ยต้องไปบอกพีเอส พีเอส <laughs> อาจอยากได้ก็ได้เนาะโอเค
ด้านนี้เป็น รูปพ่อปู่ติดรถข้างในนะ
อันนี้ติดรถติดรถท่านผู้ชม
ที่เขียนรูปพ่อปู่ติดรถข้างใน
อ๋อจะกลับข้างใช่ไหมครับแปะเข้าไปท่านผู้ชมนี่รูปหลวงปู่
เพราะว่าถ้าถ้าติดข้างหน้าเนี่ยเวลาเราเช็ดรถล้างรถ
อ๋อจะหลุดเนาะ
มันจะมันจะ
โอเคท่านผู้ชม
ถลอก
อันนี้เป็นทางในผมมองทะลุไปก็คือเป็นหลวงพ่อ
พ่อปู่
บางพรมองค์เก่านะ
ถ้าติดข้างในเข้ามาก็จะเป็นรูป
นี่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 รูปนี้ท่านผู้ชมจะเป็นองค์เก่านี้เนี่ย นี่เนาะเออไปติดไว้ในรถนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะหลวงพ่อเนาะ อันนี้นะครับ
โยมเกิดปีอะไร
ผมปีมะแม่ครับ
โยมคือคนมีโชค
มีโชค
โยมเกิดปีอะไร
จะปีอะไร
มะกาครับ ปีละขัดคงเต็มร้อยเลย
ชงเหรอชง <laughs> ชงอะไร อันนี้เก็บเกิดปีอะไร
ไม่
ปีขาน
นี่นะใส่ไปต่อไปหาต่อ จตุคามขนาดกลางใส่
อ๋อ ไทยโอ้โห
แล้วนี่คือของหลวงปู่คำพันธ์วัดท่ามหาชัย
ไทยได้ของใหญ่อะ
จะพลิกชะตาชีวิตของโยม จากร้ายกลายเป็นดีตอนนี้โปรโมทขายกันที่สามพันห้านะ
สาธุ โหไทยได้ของใหญ่เลยนะ อืมของปีชง
ที่ขายดีแล้วไม่ดี
อ๋อปีขานปีขานดีแล้วไม่ต้องเอาอะไรไป
ที่ ดี
<laughs> ดี
ถ้าอนุมานรุ่งเรืองดวงจะได้ดี
ดีแล้ว อ่าอันนี้เป็นอะไรครับนี่
อนุมาน
หนุมาน
ข้างในนี้จะบรรจุตะกรุดมหาปา
ไอ้เก็บดูสิ
ของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวคุณด้วยผงคุณด้วยคุณ
อ๋อ เป็นพุทธคุณ
พวกเสกจากปรมาจารย์ทั้งหมดพันสองร้อยห้าสิบรูป
โอ้โห
โดยมีหลวงปู่ทิมวัดพระขาวเป็นประธานก็รวยวัดตะโก
หลวงพ่อแล้วนี่อย่างองค์นี้ครับไปบูชาเอาเราจะคล้องยังไงหรือว่าเอาไว้ที่บ้านนะครับบูชาที่บ้าน
ให้ ให้ติดรถ
ติดรถใช่ไหมครับ
เพราะติดรถจะแคล้วคลาด
อ๋อ
จะไม่เกิดอุบัติเหตุกับคนและรถ
ใช่ใช่ใช่อันนี้
นะถ้าติดตัวจะอยู่ยงคงกระพันและแคล้วคลาด
อ๋อ ค่ะสาธุ อันนี้ก็ติดรถได้ท่านผู้ชม
อันนี้ให้ติดรถจะได้ทุกคนจะได้แค่คลาดปลอดภัย
อืม
ตอนนี้พันห้าแล้วเนาะ
อันนี้เหรอครับ
ตอนนี้พันห้า
พันห้าแล้ว
แต่อันนี้สามหมื่นก็หาซื้อไม่ได้
องค์นี้เหรออันนี้ต้นต้นอันนี้เลยเหรอครับโอ
แต่ถ้าโยมอยากได้อย่างเป็นโลหะมีองค์
้
นี่แหละคือที่ปลดทุกข์
ในหลวงพ่ออันทะเบียนเอาเลขบัญชี นี่ท่านผู้ชมนะครับ
นี่เรียกบัญชีนู่น
อ๋อ
เรียกบัญชีวัดเรียกบัญชีวัด
ไหนครับ อ๋อนี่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 ท่านผู้ชมเอาท้ายให้หลวงพ่อ อันนี้จะเป็นใครอยากจะทำบุญนะครับอยากมีบุญใหญ่เนาะการทำบุญกับห้องน้ำเนี่ยถือว่าบุญใหญ่นะเพราะว่าทำให้คนปลดทุกข์ได้แต่เราทำว่าทำไว้ในวัดด้วยเนาะ อันนี้ก็จะอยู่ตลอดไปอะท่านผู้ชมเพราะของอยู่ที่ที่วัดเนาะ มาช่วยให้คน
อันนี้คือสังฆาของสุขาวัด ที่ยังใช้อยู่นะ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ แต่นี่พอเอาถุงดำครอบไว้เพราะกลิ่นมันไปรบกวน
อืม อ๋อปัจจุบันท่านผู้ชมห้องน้ำมัน มันมันชำรุดมากท่านผู้ชมที่นี่เนาะ ใครอยากทำบุญเรื่องห้องน้ำเนาะ นะครับแล้วแต่นะหลวงพ่อร้อยสองร้อยก็แล้วแต่นะโอนมาได้เลยโอนได้หมดนะท่านผู้ชมนี่นะ เลขบัญชีนะครับใครอยากจะทำบุญเนาะ
แต่ถ้ามาที่วัดก็จะได้เลขขันน้ำมนต์และก็ได้รับของที่ระลึกจากที่วัดไปด้วย
อ่า ใช่แต่ถ้าใครมาทำบุญที่วัดท่านผู้ชมหลวงพ่อบอกว่ามาที่นี่จะได้ทั้งตัวเลขด้วยแล้วก็ได้ของ ของที่ไปบูชาด้วยนะครับที่นี่เนาะ
หลายปีก็คือทรงจะแก้
โอเคท่านผู้ชมนะนี่นะอย่าลืมทำบุญกันนะครับเพราะว่าแฟนคลับเราอยู่ต่างประเทศก็หลายประเทศเหมือนกันนะใครที่อยากทำบุญก็ โอนเข้าทางบัญชีนี้ได้นะครับ โอเคเนาะ อย่าลืมนะครับมาทำบุญที่นี่ได้นะครับก็ ใช่ช่วยกันทำห้องน้ำนะครับก็เดี๋ยวเราจะลงไปส่องเลขข้างล่างอีกทีหนึ่งเนาะเป็นแม่ตะเคียน
ไม่ตะเคียนไม่ตะเคียนอะไรยังไม่ตอบ
นะครับ บนนี้ได้แล้วได้เลขแล้วทำบุญสังฆทานเรียบร้อยแล้วเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับไปครับไป ไปทำบุญ กับแม่ตะเคียนดูบ้างเมื่อกี้ตอนมาแลกตังค์ท่านผู้ชมผมมองเห็น โน่นตรงขอนโน่น เห็นเลขห้าสอง
พี่โมบอกว่าเห็นห้าสองนะ
ใช่ต้นนู้นต้นนู้น
อ๋อต้นอีกต้นหนึ่งต้นที่อ๋อ
อืม ริมฝั่งนั้น
ไปดูกันดีก่อนไปไปดูไปดูต้นนี้เลย
อืม ลองส่องดูท่านผู้ชมเป็นยังไง มีเลขอะไรฝากท่านผู้ชม พี่ต้องส่องดิ เดี๋ยวดูก่อนนะผู้ชมดู มีไปวัดหนึ่งมาเขาบอกว่าถ้าอยากเห็นเลขให้ดูมองไกลๆ <laughs> ลุงลุงลุงที่อีกวัดหนึ่งบอกมาแต่ถ้าอยากเห็นใกล้ๆให้ลงแป้ง ดูไกลๆก่อน
ก็คือว่าที่ลงแป้งเขาเขาเคยไปเข้าฝันเขาบอกอ่ะ
ใช่ครับ ไม่ชอบใช่ไหม
เหมือนเหมือนไปขัดขึ้นไฟเขาเขาบอก
<laughs> อ๋อ
เขาบอกเขาเสร็จ ฉันก็เลยไม่เอาแป้งไปตั้ง
เออเอสตรงนี้เปล่าเอสนี่ เฮ้ยเหมือนจุดเดิมเลยอะตรงนี้ แต่ต้องดูไกลๆนะไทยดูดิดูตรงนี้ดิ ไปยืนตรงนู้นยืนตรงนู้นยืนตรงนู้นไทยยืนมามองมาตรงนี้ดิ
เออ เหมือนห้าศูนย์
ถ้าเห็นห้าศูนย์เหรอ ไม่เห็นอะกล้องนี้ไม่ได้เลยเพจ ไม่เห็น อืมกล้องนี้มองไม่เห็นเลย สว่างเกินไป เนี่ยผ้าสีชมพูนี่เหรอที่เขาบอกว่าเห็นแม่ตะเคียนนั่งอยู่บนนี้เหรอ
ได้แล้วครับเมื่อเลขเมื่อกี้เนาะ
โอ้ท่านผู้ชมแม่ตะเคียน อยู่บนนี้ใช่ไหมมีคนเห็นนะ
เนี่ยแม่เคนเนี่ยอยู่ตรงองค์แม่เลยนะ
เออ
ตรงนี้เป็นองค์แม่เลย
เพราะแม่นั่งอยู่ตรงองค์สีตรงนี้พอดีเลยสีชมพูท่านผู้ชม
ใช่
มีเลขอยู่นะข้างบนอ่ะ
จริงเหรออ๋อนี่ที่ผ้า
เออนั่นไง พระบนผ้าเห็นปะเป็นรอยดำๆอยู่นะ เออว่ะ สาธุสาธุ ขอโชคขอลาภแม่เด้อสาธุอันนี้ชื่ออะไรอะแม่อะไรมั่งไม่รู้อะ
แม่ตะเคียนกานิกาแม่ศรีสุวรรณ
แม่กันนิกาแม่ศรีสุวรรณ อีกแม่หนึ่งอะเขาเรียกชื่อแม่อะไรอะองค์กลาง
อาจารย์เขาเรียกแม่มาลิ
แม่มะลิอ๋อ
เสื้อผ้าของโรงโลกเพชรรัตน์แล้วเจ้าของโรงเลือกก็มาเปลี่ยนเขาเองเนาะ
อืม
อ๋อ
สำหรับวันไปวันมาที่เข้ามาให้ที่นี่
ครับ
ตรงเขียนไว้ที่ป้ายนั่นแล้วนะ
อืม
อ๋อนี่ไงมีป้ายประวัติ
ที่ป้ายนั่นแหละ
ลงเลื่อยเพชรรัตน์ถวายวัดบางพรหม
อืม
วันที่เก้ากุมภาพันธ์พศสี่เจ็ด สองห้าสี่เจ็ด
แล้วก็องค์นี้มาสองห้าร้อยหกสิบสามแล้วมั้ง โอ้มันมานี่ เต็นท์อยู่ไม่ได้เลยต้องเอาลงมาพายุมา
โอ้ อายุมา
พอมาวางเรียบร้อยพอพายุเงียบเลย
แปดเห็นเป็นแปดศูนย์เก้าป่ะ
อ๋อ เกิดปาฏิหาริย์ใช่ไหมเมื่อกี้หลวงพ่อบอก เหมือนเอามาแล้ว
ดูข้าว
พายุลง <laughs> พายุลงที่นี่
มาเป็นไม่ได้เลย
อืม ไทยลองเข้าไปดูแม่ดิไปใกล้ๆตรงนี้ดิ ไม่เหยียบเห็นแล้วมันจะเดินเข้าไป ระวังเหยียบนะ ดูดิเลขแม่มีเลขอะไรไหม ตรงแขนน่ะ เหมือนตรงแขนมันมีเลขนะ เจ็ด มีเจ็ดมีเก้า
แปด เจ็ดตัวบนเลย
เจ็ดตัวบนบนบนขึ้นอีกขึ้นตรงตรงสร้อยอ่ะตรงสร้อยเออนั่นแหละเลขเจ็ด
ตัวบน นั่นแหละเจ็ดนั่นเจ็ดข้างบนอีกข้างบนอีกหนู
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเจ็ด
เจ็ดเออ
ลงมาข้างล่าง
ลงมาเป็นเก้า
ลงมาอีกลงมาอีกเก้านั่นนี่เก้า
นั่นแหละเก้า
อันกลางไม่แน่ใจอ่ะ
แปดข้างล่างสุด
อุ้ย
ก็แปดเก้าก็ตรงในอ่างน้ำมนต์อยู่
อุ้ย ใช่ครับไทยระวังเหยียบ
เป็นเจ็ดเป็นเก้าแล้วก็ตัวสุดท้ายผมเห็นเป็นแปดนะ
เออตรงเลยเลย ตรงกับข้างข้างบนเลยหลวงพ่อบอก แม่หรือแม่จะให้เลขนี้
แม่เมื่อกี้แม่เมื่อกี้จับจับไอ้นี่แม่ให้ศูนย์ ศูนย์ห้าเก้า
อ่ะตรงข้างบนนะพี่เอสศูนย์ห้าเก้าอ่ะ
ไม่รู้จะจะซื้อศูนย์ห้าเก้านั่นแหละได้แล้วนี่
ห้าเก้าไงข้างบนอ่ะข้างบน
เมื่อกี้จับจับนี่ไง
อืม จัดนี่เหรอเซียมซียักษ์
เตรียมตียักษ์นะ
อ๋อ
โอเค
โอเคฝั่งนี้เดี๋ยวดูที่ขอนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 ฟังสุดท้าย
ขอขอนสักเลขหนึ่งนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ดูฝั่งนี้นะปกติถ้าเราได้เลขเราจะได้ฝั่งนี้ก่อนก่อนที่จะมาดูฝั่งนี้เราต้องดูฝั่งนี้ก่อน ไป เนาะดูที่ว่าจะตรงกับขันน้ำมนต์ด้านบนไหม <laughs> รอบนั้นเลขตรงกันอยู่นะ ผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านเนาะถ้าใครอยากจะมาเที่ยวมาชมแล้วมาทำบุญที่นี่อยากได้โชคได้ลาภต้องมาที่นี่นะมีแม่ตะเคียนพันปีอยู่ที่นี่ด้วยโหแต่แดดแรงมากเลย ไปแล้วไง <laughs> ท้ายเออหวยออกไปแล้ววันนั้นอะเนี่ย เลขตรงนี้ไงที่มันเห็นมันเป็น สองสองกะสามศูนย์อะไรตรงเนี้ย มันออกไปแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยเก้าสามศูนย์อืม
เปิดไปยังไม่เปิดเลย นะ
ตอนนี้นี่แดดแรงแบบมองไม่เห็นเลยนะครับแดดแรงแดดลงพอดีนะครับช่วงเวลานี้ เนาะเลขมันจะแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ เออ นี่เห็นตรงนี้ท่านผู้ชมเป็นเลขหกอยู่ตัวหนึ่ง นี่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  นี่เลขหกอยู่ตัวหนึ่ง ท้ายลองเดินไปทางนู้นหน่อยดิ เดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีก นี่ไง เลขแปลกกว่าเพื่อนเลยเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเลย เลขนี้เพจ ตัวอื่นยัง
เออมันมี เมื่อวานเนี่ยมี เอ่อเรือที่เขา
เลขอะไรท่านผู้ชมนี่เลขแปลกกว่าคนอื่นเลยนะ ตีเอานะ
มีรถที่ไหนมันไป
อืม
เก้าแปดศูนย์เก้า วันนั้นแปดศูนย์เก้า
กับขอนนี่นะท่านท่านผู้ชมผมยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะก็เอาเลขที่ขันน้ำมนต์แล้วกันเนาะตอนนี้คือแสงมันลงตรงนี้พอดีท่านผู้ชมผมมองไม่ค่อยเห็นเลขเลยนะครับ จะต้องรอมาครับ ค่ำๆหน่อยดีกว่านะครับรอวันงวดหลังเนาะจะมาขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อืม ผู้ชมตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นเลขอะไรนะเดี๋ยวเอาเป็นว่า ผมเอาสรุปเป็นเลขขันน้ำมนต์ให้ท่านผู้ชมทุกท่านแล้วกันเนาะก็ตรงนี้นะครับยังก็ยังไม่เห็นเลขอะไรไปกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะได้เลขที่ขันน้ำมนต์แล้วกันเนาะท่านผู้ชมไปจัดเอาไปจับเอาแล้วกันนะ ได้มีเลขอยู่ห้าตัวนะครับแล้วก็มีเลขอยู่ที่กล้วยนะครับเห็นผมเห็นเลขอยู่ที่กล้วยชัดมากเลยนะครับหนึ่งมีหนึ่งมีแปดนะครับมีหนึ่งแปดเจ็ดอยู่ด้วยนะครับในเลขกล้วยเนาะเดี๋ยวผมวงไปให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะสำหรับวันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกับ เลขขันน้ำมนต์นะครับวัดบางพรมนะครับจังหวัดสมุทรสาครเออสมุทรสงคราม มีหลายคนถามเหมือนกันว่าอยู่ที่ไหนนะครับก็ใครอยากจะมาก็มาได้ท่านผู้ชมนะเปิดเปิด จี พี เอส เนาะแล้วก็ตามมาได้เลยนะครับชมนะครับ อยู่อัมพวานะครับ นะครับอยู่อัมพวานะท่านผู้ชมก็ลองมากันนะหลายๆคนอยากจะมาตามรอยเราอยากจะมาขอโชคอยากจะมาดูเลขก็มาที่นี่ครับผู้ชมเนาะอยู่ที่โบสถ์นะมาเข้ามาทำบุญที่นี่ได้นะครับก็ใครอยากจะทำบุญเนาะก็ทำบุญห้องน้ำท่านผู้ชมเนาะก็ให้เลขบัญชีไว้แล้วนะครับก็ทำบุญได้ตามนั้นเลยนะครับไปแล้วครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ